จะพาไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งร้านเนี้ยอร่อยจนทุกคนต้องติดใจทั้งลูกค้ารายเล็กและลูกค้ารายใหญ่ฮะ
อืม ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะ
<laughs> ลูกค้ารายใหญ่จริงๆและลูกค้ารายใหญ่เนี่ยอันนี้แสบสุดเลยนะครับเพราะว่ามารอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดคือรอตอนตีสี่
เหรอค่ะ โอ้แสดงว่าอร่อยอ่ะ มาเร็วไปเปล่า
มาเร็วมากมายืนจ้องร้านตั้งแต่ตีสี่จนแม่ค้าเจ้าของร้านต้องออกมาตะโกนบอกว่าให้กลับไปก่อนร้านยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรให้ลูกค้ารายใหญ่รายนี้กินครับ
<laughs>
ร้านก๋วยเตี๋ยวยังไม่เปิดจ้า รอก่อนนะคะ โทรโทรบอกผู้ใหญ่ดิไอ้บอกทีนี้ก็ได้มีเบอร์ไหม มายังไงอ่ะ มาตั้งแต่ตีสี่แล้วค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวยังไม่เปิด ไม่มีอะไรให้กินเลยค่ะ ไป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 อย่าเอาของเข้าไป อย่าเอาของเข้าไปนะ
กลับดีกว่า
ไปเถอะไปเถอะ
เข้าป่าเข้าป่าเลย ตายแล้ว
กลับดีกว่ามาเร็วเกินไป
โอ
นี่แหละครั้บคุณผู้ชมพี่แคระพี่แคระเนี่ยเป็นช้างป่าเขาใหญ่แล้วเขามารอแบบนี้ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง
โอ้โห
เจ้าของร้านบอกว่าน้องเนี่ยมาสะบัดหูส่ายหางถ่างขา รออยู่ตั้งแต่ตีสี่เออคือร้านขายของแล้วคนต่างจังหวัดด้วยเขาตื่นกันเช้าตีสี่เนี่ยตื่นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมปรากฏตื่นมาเห็นพี่แคระช้างป่าตัวนี้มายืนสะบัดหูส่ายหางอยู่ข้างบ้านมารอกินก๋วยเตี๋ยวแล้วครับคุณผู้ชมแต่ว่าร้านเขายังไม่เปิดนะฮะ
ค่ะ อืม
จุดเกิดเหตุก็คือในพื้นที่ตำบลโป่งตาลองนะครับอำเภอปากช่องของจังหวัดนครราชสีมาแล้วจ้องมองเข้ามาไม่ทำอะไรนะมายืนรอเฉยแล้วก็สะบัดหูอยู่แบบนี้เออจนเจ้าของบอกว่าร้านยังไม่เปิดให้รอก่อนแล้วเหมือนเขารู้ฮะโอ้โหตั้งนานไม่กลับอยู่แต่ตีสี่จนถึงหกโมงหกโมงเช้าตื่นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ้าที่รอมาประมาณเท่าไหร่ตีสี่ตีห้าหกโมงสองชั่วโมงสรุปไม่ได้กินหรอ
อืม โอ้โหไม่ได้กินเหรอ
ไม่ได้กินต้องเดินกลับเพราะว่าเจ้าของบอกว่า
โถโอ้ยสงสาร
ของยังไม่พร้อมเลยน้องจะยืนรอต่อไปก็ไม่มีอะไรให้กินนะครับคนที่อยู่ในร้านก็บอกให้โทรหาคนมาช่วยไล่เพราะตอนแรกเนี่ยพี่แคระเขาจะไม่ยอมไปไหนเขาจะปักหลักอยู่แบบเนี้ยอ่ะจะเคี่ยวหม้อก๋วยเตี๋ยวในกี่ชั่วโมงก็ว่าไปน้องจะรอแต่ว่าปล่อยให้รอไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเพราะช้างป่าก็คือช้างป่าเนาะ
เก้อเลย อืมจริง
เออต้องอยู่ห่างๆเขาไว้นะครับร้านก็บอกว่าไม่มีอะไรให้กินหรอกแล้วพี่แคระเนี่ยเหมือนจะรู้พอได้ยินคำว่าไม่มีอะไรให้กินเริ่มขยับตัวว่ะเออแล้วเขาก็เดินจากไปแต่ดีๆเลยนะฮะก็มีคนขับรถเนี่ยตามตะโกนบอกเอากลับกลับเข้าป่าไปได้แล้วมายืนรออยู่แบบนี้ก็ยังไม่มีอะไรให้กินนะครับผู้โพสต์บอกว่าเขาใหญ่
อืม
เออที่นี่เขาใหญ่เป็นชื่อของผู้โพสต์นะครับคุณผู้ชมบอกเอ็นดูพี่แคระจังเลยเขาฟังรู้เรื่องด้วย อุตส่าห์มารอตั้งแต่ตีสี่ร้านยังไม่เปิดส่วนแม่ค้าเนี่ยโอ้โหตะโกนบอกน้องด้วยน้ำเสียงที่ใจเย็นมากแล้วก็ใจดีด้วยนะครับชาวเน็ตก็ไม่พลาดเข้าไปช่วยแสดงความเห็นเอ็นดูช้างแคระตัวนี้นะครับคุณผู้ชมพี่แคระคือชื่อของเขาแต่ขนาดของเขาเนี่ยเป็นช้างปกตินี่แหละเออเห็นไหมตัวไม่ได้เล็กตามชื่อเลยมีชาวเน็ตท่านหนึ่งบอกว่าลูกค้ารายใหญ่เจ้านี้ท่าทางต้องใส่ผักเยอะๆ
อืม ค่ะ
<laughs> น้องน่าจะชอบกินผักนะครับบางคนบอกว่าอ้าวไหนๆเขามาร้องแต่ตีสี่เนี่ยพี่เจ้าของร้านก็เชิญเข้ามานั่งรอในร้านสิ
เก้าอี้พังพอดี
เออนั่นแหละครับบางคนบอกว่าแม่แล้วทำไมแม่ไม่ติดป้ายบอกน้องล่ะหนูเนี่ยมายืนตั้งนานแล้วเออเปิดเก้าโมงสิบโมงก็ไม่บอกให้มารอตั้งแต่ตีสี่นะครับบางคนบอกว่าถ้าทางจะเป็นลูกค้าประจำนะคือต้องเคยกินแหละไม่งั้นไม่ติดใจจนมายืนรอขนาดนี้หรอก
อืม ค่ะ
คุณเป็นไหม
ทำไมอ่ะ
คือเรารู้แหละว่าร้านยังไม่เปิดแต่เราชอบมากอ่ะเราไม่อยากต่อคิวนานเราขอไปยืนรอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด
ใช่ไงเหมือน
โอ้จะได้เป็นคิวแรก
เพื่อให้เป็นคนแรก
นี่ไงวันก่อนที่เราไปกินร้านซูชิกันอ่ะ
เออ
ดิฉันนั่งรออยู่หน้าประตูร้าน เปิดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นดิฉันจะนั่งรออยู่แบบนั้นแหละ
แล้วมันเหมือนเป็นการกดดันร้าน
เปิดหรือยังเร็วๆฉันหิว
ค่ะ
<laughs> เออพี่แคระช้างเขาใหญ่น่าเอ็นดูจริงๆนะครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาโมโหหิวขึ้นมาอันนี้ก็น่ากลัวนะ
เออ
โอ้จะให้กินกล้วยกินอ้อยก็ในร้านมีแต่เครื่องปรุงแล้วล่ะคุณผู้ชม